ตัวนี้มันมีล้อนะครับนี่คือ มีล้อเลย อันนี้เจ้าตัวขนาดกลางมีล้อผมเชื่อว่าตัวขนาดใหญ่ก็คงจะมีล้อเหมือนกัน แต่ตัวเล็กตัวเล็กกล่องเนี้ยไม่มีล้อมันจะมีหูหิ้วให้ เดี๋ยวจะให้ดู อันนี้เรา อุ้มเข้าบ้านก่อน เอาละคราวนี้วางตำแหน่งไหนดี
ข้างเปียโน
ก็เป็นโน มันมีปลั๊กไหมแม่ จริงๆผมก็ไม่น่าแบกมันเลื่อนได้อืม อืมนะเลื่อนได้ตอนนี้เราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทดลองใช้งาน ปลั๊กอยู่ไหน อ๋อเจอละ ของมาส่งได้เกือบอาทิตย์ละยังไม่เคยใช้งานเลย อันนี้กดปุ่ม power อันนี้คือสตาร์ทครั้งแรกเลย อืม เขากำลังสำรวจอากาศอยู่มั้งเนี่ย อีกเอ้านี่ไงแม่เริ่มแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า แก๊สก็มีตัวเซ็นเซอร์ด้วย อืม พี เอ็ม หนึ่งจุดศูนย์ เอ๊ะเพราะว่าเหมือนเขาจะ เหมือนเขาจะดีกว่าตัวตัวเล็กนะแม่ตัวเนี้ย
มันต้องดีกว่าหรือเปล่า
มันมีเซ็นเซอร์ อะไรแปลกๆด้วย
อืมใช่มันดูดีดีกว่า
มันมี พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ตัวบนก็น่าจะมีแต่ว่ามันมันไม่มีตัวแสดงไม่มีตัว display เนาะ
อืม
ตอนนี้ยังเป็นสีเขียวอยู่แสดงว่า
ต้องดูว่าคลิปมันเป็นสีอะไรมั่งเพราะว่าอันนี้มัน มันจะขึ้นสีที่ต้องดูว่าสีอะไรหมายถึงอะไรอ่ะ
อืมเท่าที่สังเกตดูโค้ดจะมีอยู่สี่สีก็คือมีสีแดง สีแดงนี่คืออากาศแย่สุด สีเหลือง สีเหลืองนี่คือแย่รองลงมา ส่วนสีเขียวนี่อากาศเริ่มจะดีแล้ว แต่ว่าดีสุดคือสีฟ้า เขาเช็คหมดเลยแม่ อะไรเนี่ย เอ่อ ไมโครกรัมต่อตารางเมตร นี่ไง ชัดเจนเลย แต่ว่าอาจจะต้องดู manual อีกสักทีหนึ่งอันนี้คือยังไม่ได้ดู manual เลยนะ
ต้องดูแมนนวลก่อน
อืมต้องดู manual ก่อน เริ่มยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ตัวเลขเริ่มเปลี่ยนแฮะ พี เอ็ม สองจุดห้า กำลังดูไม่มี พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยเหรอ
ใช่
เพราะว่าสงสัยเราต้องซื้อเครื่องวัด พี เอ็ม สองจุดห้า อีกสักตัวหนึ่งแม่ จาก Lazada หรือว่าอะไรก็ได้ที่มัน ไม่แพงมากแล้วเอามาวัดดูในห้องนะ ดูว่ามันลดไม่ลด